สวัสดีครับผมชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับผมแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม ที่เข้ามาชมนะครับผมวันนี้ก็พบกับ นานศักดิ์ทัศซาวนะครับผมจะมารีวิวเป็น power NPE นะครับผมตัวนี้ C3600H นะครับผม <coughs> 18 นะครับผมข้างละ 3 ข้างละ 4 ข้างละ 2 ได้หมดแล้วแต่ลูกค้า <coughs> ต้องการนะครับผมตัวนี้นะเป็นระบบหม้อแปลงนะครับผมของ NPE นะครับผม C3600 นะครับผมมาอีกหนึ่งแท่นนะครับผมบางท่านที่ผมลงโพสต์แรก ที่ใครที่ยังไม่ได้นะครับผมสนใจโทรเข้ามาสอบถามด่วนได้เลยนะครับผมราคานะครับผม 13,500 บาทนะครับผมท่านไหนสนใจรีบๆนะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมกับช่อง YouTube นรัญศักดิ์ทัศซาวนะครับผมหรือท่านไหนอยากแลกตีเทิร์นก็เอามาแลกตีเทิร์นกันได้หรือจะเป็นพวกดอกลำโพง power เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้ง อยากแลกตีเทิร์นนะครับผมก็เอามาแลกได้หรือโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผม 0837398945 หรือทางอีกช่องนึงนะครับก็เป็นช่องทางเฟซนะครับผมทักเข้ามาได้นรัญศักดิ์ทัศซาวนะครับผมเป็นทางเฟซนะครับผมทางเพจก็ขออภัยที่เข้าไม่ได้ตอบนะครับผมมันช้านิดนึงนะครับผม ก็ราคานะครับผมอยู่ที่ 13,500 บาทท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับก็เดี๋ยวลองฟังเสียงนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างก็ฝากพี่ๆนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกับช่อง YouTube นะครับ หรือท่านไหนอยากแลกตีเทิร์นขี่ผ่านมาชมสินค้ากันได้เกี่ยวกับเครื่องเสียงกลางแจ้งก็มีให้ท่าน ชมเยอะแยะนะครับก็ลองฟังเสียงดูว่าเป็นน้ำเสียงเป็นยังไงบ้าง
เปลี่ยนสี แต่ฉันไม่เคยเปลี่ยนใจ ก็เลยอยากให้รู้ ก็เลยอยากให้เห็น ก่อนจะทำร้ายกันกว่านี้ ขอโลกนี้มีเธอเพียงคนเดียว
18 ข้างละ 3 ข้างละ 4 นะครับผมสบายนะครับผม
ฉันจะ เสียเธอไม่ได้
ก็อย่าลืมนะครับผม
ถ้าเธออยากทำร้า
สภาพสวยๆเดิมๆนะครับผมไม่เคยซ่อมนะครับผม
ยก็เชิ ญ
กับนรัญศักดิ์ทัศซาวนะครับผม
เดินหนีไป จากฉัน นึกเสียว่า
ลองฟังเสียงดูครับผมว่าเป็นยังไงบ้างคร่าวๆนะครับผมคร่าวๆครับ
อย่าหลง ด้วยการลาจาก
เผื่อท่านไหนอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งได้นะครับผมไม่มีบริการเก็บปลายทาง
นึกเสียว่า
ก็เช็คเครดิตได้นะครับผมเช็คเครดิตได้
อย่าลงทัน ด้วยคำว่าลาก่อ
ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมราคาอยู่ที่ 13,500 บาท ท่านไหนสนใจโทรเข้ามาสอบถามได้ก็รับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวพี่ๆท่านไหนมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานก็มาแลกตีเทิร์นกับผมได้นะครับก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก็ฝาก อีก หนึ่งนะครับผมหรือท่านไหนอยากขายเครื่องเสียงนะครับผมเป็นชิ้นหรือเป็นชุดทักเข้ามาได้นะครับนอกรอบนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามได้อยู่ต่างจังหวัดเลยเป็นชิ้นเป็นอยากขายตัวไหนโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมก็รับซื้อนะครับผมทั่วไทยนะครับผม ท่านไหนอยากขายนะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมรับแลกตีเทิร์นกันได้ทุกตัวนะครับผมไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผม